ยังไม่พร้อมนะเพราะพี่ไม่รู้ว่าการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงออกมารูปแบบแบบไหนแล้ววิธีการเลือกตั้งเป็นยังไงเราไม่ทราบเพราะว่าในช่วงนี้มันค่อนข้างจะนิ่งในการเรื่องของการเมืองนะ
ประเทศไทยอะค่ะยังไม่พร้อมที่จะแบบมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะว่าตอนเนี้ยค่ะพรรคการเมืองของเรานะคะเวลาเลือกไปก็ยังมีปัญหากันอยู่ดี
ควรจะพร้อมตั้งนานตั้งนานแล้วนะครับ ก็ เอ่ออยากจะให้ประเทศไทยอะเข้าสู่ ระบอบประชาธิปไตยเต็มตัว
คำว่าปรองดองมันยังไม่เกิดขึ้นจริง คิดว่าก็ยังไม่พร้อมที่จะมีการเลือกตั้ง เพราะปัญหาที่มันจะตามมาปัญหาเก่าๆมันก็จะเกิดขึ้นมาอีก ตราบใดที่เรายังเคลียร์ปัญหาเก่าๆไม่หมดไปอะครับ
ถ้าทราบถึงลึกซึ้งไหมก็คือยังไม่รู้เลย
เรื่องกกตที่อำนวยความสะดวกเลือกตั้งที่ผ่านๆมาผมว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วนะ ก็ใช้ได้อะครับ
ก็อยากให้อ่าทางกกตเนาะก็คัดเลือกคัดคัดเลือกบุคคลแล้วก็จัดอบรมนะคะที่จะเข้ามาอยู่ในหน่วยงานให้มีความโปร่งใสมากกว่านี้อะค่ะ
ก็ดูแลเรื่องการเลือกตั้งให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรม
อย่าให้เขามีอำนาจในตัวเองที่ชัดเจนนะครับมีอำนาจตัดสินใจว่าใครถูกใครผิด และสามารถลงโทษได้จริงๆ
สิ่งแรกเลยนะครับ ก็อยากอยากจะให้กกตนะฮะให้ความรู้กับ กลุ่มชาวเกษตรกรหรือชาวประชาชนทั่วไปนะครับ ให้ทราบถึงหลักการและกฎกติกานะครับที่ที่จะนำมาซึ่งการเลือกตั้งครั้งต่อไปให้เข้าใจก่อนนะครับ ไม่ไม่ใช่ถึงเวลาปุ๊บแล้วเลือกตั้งเลย โดยที่ประชาชนไม่ไม่ทราบกติกานะครับ อยากอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้
สวัสดีครับเดินหน้าเลือกตั้งกับกกตวันนี้เราพักเรื่องร้อนๆเอาไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ตอนนี้ทางกกตเนี่ยส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยนะครับว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ในสองประเด็นครับเรื่องของร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่ขณะนี้ก็แก้ไขเรื่องของระบบเลือกตั้งแบบ primary vote กันอยู่นั่นเองครับก็ต้องรอความชัดเจนครับแต่ว่าไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใดนะครับการเลือกตั้งนั้นก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปรอความชัดเจนจากทางกฎหมายนั่นเองแต่ก็มีคำถามตามมาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อไปฟังเสียงจากประชาชนเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเรื่องราวของการ set zero กกตนั้นจะส่งผลกระทบกับการเลือกตั้งหรือว่าจะทำให้การทำงานของกกตนั้นมีปัญหาหรือไม่นะครับรวมถึงความพร้อมเตรียมการเลือกตั้งในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เดือนที่ผ่านมามีการไปสำรวจความคิดความเห็นประชาชนจากกรุงเทพโพลนะฮะมหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเองครับพาคุณผู้ชมไปดูครับหัวข้อที่เขาสำรวจก็คือเรื่องของการ set zero กกตนั้นการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรนะครับไปสำรวจบอกว่าเมื่อ set zero แล้วเนี่ยนะครับ ความเห็นต่อการขับเคลื่อนการจัดการเลือกตั้งของกกตเนี่ยกกตได้เดินตามโรดแมปไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะฮะยังไม่เห็นการเตรียมการใดๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งเลย รองลงมาฮะ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกเตรียมการเลือกตั้งเป็นไปอย่างเชื่องช้าไม่เร่งรีบนะครับอีก สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเตรียมการเลือกตั้งที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมนะฮะนี่ก็เป็นหัวข้อแรกนะฮะเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งก็คือถ้าเป็นไปตามโรดแมปเนี่ยก็น่าจะเป็นปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับส่วนอีกหนึ่งหัวข้ออันนี้เขาไปถามถึงเรื่องการ set zero กกตนะฮะ สี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ บอกไม่เห็นด้วยครับควรจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างกกตชุดเก่าที่มีคุณสมบัตินะฮะกับกกตชุดใหม่เพื่อให้การทำงานนั้นดำเนินไปได้อย่างราบรื่นนะครับ สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกเห็นด้วยกับการ set zero นะครับเพราะว่าจะได้เป็นกกตชุดเดียวเนี่ยทำงานสอดคล้องกันไปนะฮะเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่เป็นปลาสองน้ำอย่างที่เป็นวลีที่เคยพูดทางการเมืองกันอยู่นะครับอีก แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจแต่ว่าประเด็นเรื่องของ set zero นะฮะถ้าดูตามความเคลื่อนไหวในขณะนี้ก็ดูเหมือนว่าทางกกตก็จะไม่ได้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะฮะเหมือนกับสองประเด็นแรกเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นการยื่นส่วนตัวหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในช่วงท้ายตอนปลายเนี่ยครับบอกว่าเรื่องนี้เป็นกังวลค่อนข้างน้อยถึงน้อยที่สุดนะครับบอกว่าจะทำให้การเลือกตั้งถูกเลื่อนออกไปหรือไม่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่ากังวลน้อยนะครับ สามสิบแปดจุดหก บอกว่ากังวลมากอาจจะถึงมากที่สุดนะครับก็การ set zero จะส่งผลกระทบกับการเลือกตั้ง ความเชื่อมั่นต่อการ set zero กกตแล้วเนี่ยการเลือกตั้งจะโปร่งใสนะครับไร้การซื้อเสียงหรือไม่นะครับค่อนข้างมากถึงมากที่สุดก็บอกว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันฮะมี สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นห่วงว่าอาจจะไปกระทบนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ บอกค่อนข้างน้อยถึงน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นกรณีที่ประชาชนให้ความเป็นห่วงเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันในหลายประเด็นด้วยกันครับไปฟังความรู้สึกประชาชนนะฮะตั้งแต่ช่วงแรกที่เราสัมภาษณ์ก็ยังเป็นคำถามเหล่านี้นะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งบางคนอาจจะพูดถึงเรื่องของระบบการเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสมนะครับที่ตอนนี้บอกว่าไม่เข้าใจเลยระบบใหม่นี้เป็นอย่างไรนะครับวันนี้รายการของเราก็เลยจะนำเรื่องของระบบการเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสมนั้นมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจกันครับ เริ่มจากการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันครับเรียกกันว่าการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมเจตนารมณ์ที่สำคัญที่กรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญระบุไว้ก็คือทุกคะแนนเสียงมีค่าไม่ว่าจะเป็นการลงคะแนนให้ผู้สมัครคนใดก็ตามจะชนะการเลือกตั้งในเขตนั้นหรือไม่เพราะว่าคะแนนนี้จะนำมาใช้ในการประมวลผลคิดคะแนนให้กับพรรคการเมืองในระบบบัญชีรายชื่อด้วย ง่ายๆนะครับก็คือการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะไปลงคะแนนด้วยบัตรเลือกตั้งใบเดียวก็คือแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนั่นเองครับ จากนั้นจะเอาคะแนนในแบบเขตมารวมกันทั้งประเทศอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้นะครับเช่นคะแนนทั่วประเทศมีอยู่สามสิบล้านเสียงนำมาหารกับจำนวนสสที่จะมีทั้งหมดห้าร้อยคน เราก็จะได้คะแนนเฉลี่ยของสสหนึ่งคนที่ หกหมื่น คะแนน เพื่อจะนำมาเทียบกับคะแนนที่แต่ละพรรคได้ ตัวอย่างเช่นพรรคกอไก่ได้คะแนนแบบแบ่งเขตรวมสิบล้านเสียงนะครับ ควรได้สสในสภาที่นั่งเนี่ยจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดที่นั่ง นำตัวเลขนี้มาเปรียบเทียบกับจำนวนสสเขตที่พรรคนั้นชนะการเลือกตั้งเช่นชนะแบบแบ่งเขตไปแล้วหนึ่งร้อยเขตจะเหลือโควต้าให้เป็นสสบัญชีรายชื่ออีกหกสิบเจ็ดคนเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองกจึงจะมีสสในสภาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคนนั่นเองนี่เป็นคำอธิบายง่ายๆให้เห็นภาพครับเว้นแต่ว่าพรรคการเมืองใดได้สสแบบแบ่งเขตเท่ากับหรือสูงกว่าจำนวนสสที่พรรคการเมืองนั้นควรจะมีให้พรรคนั้นมีสสตามจำนวนที่ได้รับการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตและไม่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรสสแบบบัญชีรายชื่อแต่ให้นำโควต้าที่เหลือนั้นไปจัดสรรแก่พรรคการเมืองที่มีจำนวนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งน้อยกว่าจำนวนสสที่พรรคนั้นควรจะได้รับตามอัตราส่วนนะครับแต่ต้องไม่เกินจำนวนที่พรรคนั้นจะมีสสได้หลังใช้คะแนนรวมคำนวณออกมาไม่ว่าจะเป็นจัดการเลือกตั้งที่คุ้มค่าและสะดวกต่อประชาชนทั้งในและนอกประเทศไทยโดยกกต.เตรียมทำระบบการเลือกตั้งผ่านระบบออนไลน์ในอนาคตข้างหน้าและยังเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเช่นผู้ถูกคุมขังสามารถเข้ามาเลือกตั้งได้และลดอายุผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสร้างระบบข้อมูลข่าวสารเพื่อประโยชน์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งจะสามารถทำได้ในระยะเวลาห้าปีการจัดการเลือกตั้งให้เป็นที่ยอมรับเพื่อให้นักการเมืองประชาชนผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่มเชื่อถือในกระบวนการและยอมรับผลการเลือกตั้งมีกลยุทธ์เช่นพัฒนากระบวนการจัดการเลือกตั้งที่โปร่งใสและตรวจสอบได้พัฒนาระบบสืบสวนสอบสวนสร้างระบบการคัดกรองและกลไกตรวจสอบบุคลากรเลือกตั้งทุกระดับให้สามารถสร้างความน่าเชื่อถือแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่งสามารถทำได้ในระยะเวลาห้าปีครับการจัดการเลือกตั้งที่ประชาชนมีส่วนร่วมเพื่อให้ประชาชนภาคเอกชนมีส่วนในการจัดการกำกับและตรวจสอบการเลือกตั้งในทุกขั้นตอนอย่างมีคุณภาพเช่นมีกลยุทธ์เสริมความรู้และจิตสำนึกความเป็นพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยเพื่อการเลือกตั้งที่สุจริตสร้างกลไกและส่งเสริมสนับสนุนเครือข่ายภาคประชาสังคมภาคเอกชนในการจัดการเลือกตั้งสามารถทำได้ภายในห้าปีการส่งเสริมและสร้างความเข้มแข็งแก่พรรคการเมืองและองค์กรทางการเมืองเพื่อให้พรรคการเมืองและองค์กรทางการเมืองมีการบริหารภายในที่เข้มแข็งต่อเนื่องบนพื้นฐานนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม กลยุทธ์คือการกำกับตรวจสอบการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองใช้เวลาประมาณห้าปีนะครับและในส่วนของประชาชนกับพรรคการเมืองและองค์กรทางการเมืองจะสามารถทำได้ในระยะเวลาสิบปีและหัวใจสำคัญคือองค์กรของกกต.เองได้วางแผนการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นมืออาชีพให้สำนักงานกกต.มีบุคลากรที่มีสมรรถนะสูงมีระบบงานที่มีประสิทธิภาพพร้อมสนับสนุนการทำงานของกกต.
ซึ่งกลยุทธ์คือการจัดการทรัพยากรมนุษย์เชิงกลยุทธ์ การบริหารจัดการคนเก่งและคนดี พัฒนาระบบงานให้เป็นองค์การที่ทันสมัย การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้เพื่อการบริหาร รวมทั้งเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ จะใช้เวลาทำให้สำเร็จภายใน ห้า ปีครับ ก็เป็นยุทธศาสตร์ ห้า ด้านหลักๆนะครับที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง บอกว่าเตรียมความพร้อมเอาไว้ครับก็จะมีแผนการทำงานเป็นระยะเวลาจะเห็นผลภายในกี่ปีกี่ปีกี่ปีนะครับเพื่อทั้งหมดนั้นจะได้พัฒนาการเมืองไทยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับการเลือกตั้งในครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ยฮะแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเป็นเมื่อไหร่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยใครจะตามข่าวสารทางการเมือง ก็จะได้เห็นภาพการซักซ้อมขั้นตอนต่างๆ เตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับการเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดสถานที่เลือกตั้ง ให้กับบรรดาผู้พิการ ให้กับบรรดาผู้สูงอายุนะครับที่ใหม่ๆจะเข้ามาคือการเปิดรับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตครับเราเคยเห็นภาพนะครับการแห่ขบวนผู้สมัครกันไปตามจุดที่กกต.กำหนดนะฮะก็คึกคักมากเราเคยเห็นภาพเรื่องการขัดขวางไม่ให้มีการสมัครรับเลือกตั้งด้วยในช่วงที่การเมืองบ้านเรานั้นวิกฤตนะฮะเพราะฉะนั้นช่องทางเรื่องของเปิดรับสมัครโดยใช้คอมพิวเตอร์ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนั้นจะได้เห็นในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับรวมถึงอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับใครอยากจะลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะครับก็ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนั้นยื่นความจำนงไปได้นะครับระบบก็จะประมวลผลทำให้การเลือกตั้งล่วงหน้านั้นก็ทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังมีการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่อยู่ต่างประเทศเขาเรียกกันว่าการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรครับในบางประเทศกกต.เขาได้เลือกเอาไว้นะครับจะใช้ระบบ iVote ก็คือการลงคะแนนผ่านคอมพิวเตอร์เลยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเลยนะฮะปกติเนี่ยคือต้องไปสถานทูตนะฮะเพื่อจะไปลงคะแนนก็เหมือนบัตรที่เราใช้กันในประเทศไทยนะครับการใช้ iVote นะฮะก็จะมีบางประเทศนั้นที่ได้ใช้ถือว่าเป็นพื้นที่ทดลองนั่นเองครับยังมีการซักซ้อมเรื่องของแอปพลิเคชันการรายงานผลการเลือกตั้งให้รวดเร็วฉับไวแล้วก็แม่นยำนะฮะอย่างที่เราเคยเห็นในช่วงของการทำประชามติเรียกว่า Rapid Report นั่นเองนะครับถึงแอปพลิเคชันดาวเหนือดาวเหนือนี่ก็คุ้นเคยกันดีนะฮะพาเราไปที่จุดเลือกตั้งได้อย่างสะดวกถูกต้องบางคนที่ผ่านมาก็ไปผิดจุดก็มีนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการบริหารงานบุคคลการใช้โปรแกรมเข้ามาบริหารความเสี่ยงเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งกระบวนการสรรหาการแต่งตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งที่จะมาแทนกกต.จังหวัดนะครับเหล่านี้เป็นความคืบหน้านะฮะที่กกต.ได้ซักซ้อมเอาไว้เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่านอกจากเรื่องของคนหรือว่าบุคลากรที่กกต.ต้องใช้แล้วจำนวนมากกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับหรือว่าทางผู้ตรวจการการเลือกตั้งที่ต้องแต่งตั้งกันรวมถึงองค์คาพยพต่างๆที่เป็นเรื่องของบุคลากรนะครับนวัตกรรมจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่กกต.นั้นจะนำมาใช้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยนะครับช่วงหน้าผมจะพาไปพูดคุยเรื่องนี้นะครับความทันสมัยเรื่องของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาอำนวยความสะดวกนะครับแต่ว่า แน่นอนบางคนอาจจะสงสัยว่าเทคโนโลยีนั้นก็มีช่องว่างช่องโหว่เหมือนกันกกต.จะป้องกันอย่างไรนะไม่ให้เกิดการทุจริตโดยใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
เด็กสาวคนนี้กำลังจะตาย ทุกลมหายใจ ทุกวินาทีของเธอมีความหมาย ลำบากแค่ไหนผมก็ต้องไป คือสัญญาที่ผมให้กับพวกเขาไว้ พวกเขาต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น พิมพ์ หญิงสาวชาวเขาอายุ สิบแปด ปี เธอรอคอยการเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตของเธอ และเธอก็ได้ทำหน้าที่พลเมืองอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว หนึ่งเสียงของทุกคนในการเลือกคนดี จะสามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้บ้านเมืองดีขึ้นได้ เธอเชื่ออย่างนั้น
อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าการเลือกตั้งนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับแต่หนึ่งหนึ่งที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เนี่ยดำเนินการอยู่คือการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับทุกสถานการณ์นั่นเองนะครับความพร้อมนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างถึงไหนอย่างไรนะครับไปพูดคุยกับทางรองเลขาธิการกกต.รักษาการตำแหน่งเลขาธิการกกต.พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีระครับ
ตอนนี้รอความชัดเจนของกฎหมายลูกสี่ฉบับที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับก็รอว่าจะเอาออกมายังไงเมื่อไหร่ท
ครับ
ีนี้กระบวนการเตรียมความพร้อมได้ข่าวว่ากกต.เขาดำเนินงานมาตลอด
ครับ
นะครับทำอะไรไปแล้วบ้างยังไงบ้าง
ครับ ในการเตรียมความพร้อมของเราเนี่ยนะครับเราเริ่มนับหนึ่งยังไม่ใช่สี่ฉบับนะครับเริ่มจากรัฐธรรมนูญก่อนนะฮะ
ตั้งแต่รัฐธรรมนูญเลย
รัฐธรรมนูญเนี่ยฮะถ้าที่มีผลบังคับใช้เมื่อหกเมษายนมา
ครับ
เราพอจะเห็นรูปร่างแล้วครับว่าที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง จากนั้นก็คือมีการส่งพรบกกตพรบพรรคการเมืองพรบเลือกตั้งสสพรบเลือกสวนะครับส่งไปให้กลทหมดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
สิ่งที่กฎหมายที่ส่งไปแล้วเนี่ยนะครับ ขณะที่ที่ส่งไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มร่างระเบียบ
อืม
ลำพังกฎหมายทั้งสี่ฉบับที่ออกมาเนี่ยใช้ใช้จัดเลือกตั้งยังยังไม่ไม่ได้หรือไม่สมบูรณ์นะครับ
ยังไม่สมบูรณ์แบบ
เพราะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดอะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องชั้นร่างระเบียบตอนนี้เราอยู่ในชั้นที่ร่างระเบียบอยู่นะครับระเบียบที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายทั้งหมดนั้นร่างระเบียบปรับ
ครับ
รอรอเมื่อพรบทั้งสี่ฉบับออกมาแล้วเนี่ยหรือแต่ละฉบับออกมาแล้ว
ครับ
ระเบียบอะไรที่เกี่ยวข้องกับฉบับไหนเนี่ยเราก็จะเอาฉบับนั้นน่ะมาคือได้ให้ได้ข้อยุติในกฎหมายในพรบก่อนพรบกกตนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งในพรบกกตก็มีหลายอย่างอย่างเช่นผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า อ่าอ่า
ที่เราต้องร่างแล้วก็เป็นของใหม่ของ
อืม
ของของใหม่ที่เข้ามามันจะแตกต่างไปจากอันอื่นเลยเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องมาดู
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการการคัดสรรการทำหน้าที่นั่นมีหน้าที่ภาระรับผิดชอบอะไรบ้างมีค่าตอบแทนอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไร
ฮะ
มันก็ลามไปถึงงบประมาณที่ต้องเตรียมไว้อีกนะครับ
คือทำล่วงหน้าไว้หมดเลยคือกฎหมายรูปประกาศปุ๊บ
ต้องทำครับต้องทำครับ
สมมุตินะฮะ
ครับ
ระเบียบพร้อมแล้วรองรับแล้วทำได้เลย
ต้องพร้อมครับต้องพร้อมต้องทำครับ
อืม
คือความพร้อมเพราะว่าหลักปรัชญาของเรามีอยู่อย่างของกกตเนี่ยก็คือสามารถจัดการเลือกตั้งได้ทันที
ฮะ
นะฮะเพราะว่าถ้ากฎหมายออกปุ๊บ
อืม ครับ
ให้เลือกตั้งไปหนึ่งร้อยห้าสิบวันในกฎหมายยังไม่ยังไม่เสร็จนี้ค่อนข้างจะลำบากนะ
โอ้ลำบากเลย
ครับผม
อืม เมื่อสักครู่ผมก็เกริ่นให้คุณผู้ชมเขาได้ฟังว่านอกจากเรื่องของ
ฮะ ครับ
อ่า การเตรียมความพร้อมต่างๆเนี่ย เรื่องนวัตกรรมครั้งนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
บอกว่าก็เตรียมไว้เหมือนกันสำหรับอำนวยความสะดวกให้คนได้ไปใช้สิทธิ์กันนะ
ครับ ครับในส่วนนวัตกรรมนี่นะครับที่เกี่ยวกับการที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยมันก็
อืม
เดิมเนี่ยไม่ค่อยมีแหละครับ
ฮะ
แต่นี้ในเมื่อมันมีองค์กรระหว่างประเทศมีการวิวัฒนาการเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามานะครับการที่จะมาใช้แบบเดิมซึ่งมันมันก็ค่อนข้างจะ
อืม อืม
ล้าสมัยนะครับ
ครับเขาอนาล็อกนะเมื่อก่อน
ก็ Thailand
<laughs> ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
Thailand สี่จุดศูนย์กกต
ฮะ
สี่จุดศูนย์ ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับก็คือนวัตกรรมต่างๆที่เราเตรียมมานะครับแล้วก็มีงบประมาณอะไรแล้วอย่างเช่น
ฮะ
จัดทำโปรแกรมรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต
รับสมัคร
รับสมัครสสเนี่ยนะครับ
ฮะส่งผู้สมัครพรรคเนี่ยไม่ต้องแห่กันไป
ครับ
เมื่อก่อนนี้อะไรนะไทยญี่ปุ่นดินแดงโอ้โหสนามแทบแตกอืมอืมอืม
ครับ ไทยญี่ปุ่นที่ปิดล้อมนะครับตรงตรงนั้นแหละครับใช่ฮะ มันก็มีการรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
นะฮะแต่การรับสมัครอินเทอร์เน็ตก็ไม่ทิ้งระบบที่เหมือนเดิมที่สมัครอ่ามีสองแบบนะครับเพราะว่าเราก็
เดิม อ๋อมีทั้งสองแบบ เผื่อกรณีฉุกเฉิน อย่างกรณีขัดขวาง ใช่ไหมฮะ ถ้าเรา
ครับอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ
<laughs> เออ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 
ก็คือเปิดให้สองแบบเลยครับ
เออ
ถ้าใครพรรคไหนสมัครถนัดทางอินเทอร์เน็ตก็ส่งอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
แล้วมาตรวจสอบได้เพราะว่าเราเป็นโปรแกรมรับสมัครในอินเทอร์เน็ตซึ่งเรากำลังเขียนโปรแกรมอยู่นะครับ
ครับ อื
นะฮะ
ม
อันที่สองก็คือ เอ่อการจัดทำโปรแกรมรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะฮะการจัดที่เลือกตั้งสำหรับผู้พิการตรงนี้สำคัญครับ
ครับ อา อืม
อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมเท่าไหร่แต่ว่าองค์กรระหว่างประเทศครับแอนเฟลอะไรต่างๆถ้าคุณธีระสังเกตเวลาเขาถ่ายเลือกตั้งต่างประเทศบางที่เขาจะไม่ถ่ายเลือกตั้งปกติให้เราไปเห็นคูหาลงคะแนนเข้าไปดูเรื่องคนพิการ
อืม อืม อืมๆ ว่าอำนวยความสะดวกแค่ไหน
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยมันมันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศนั้นว่า
เออๆอา
ขนาดคนพิการหรือคนพิการทางสายตาคนพิการทางวีลแชร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยฮะ
อา ครับ อืมอืม ๆ
ก็ยังสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้เนี่ย
คือมีค่าเท่ากันทุกสิทธิ์ทุกเสียง
ถูกต้องครับ
คนพิการก็ต้องได้รับด้วย
แต่ภาพที่ออกมามันเหมือนชื่อเสียงของประเทศว่าโอ้โหนี่ขนาดคนพิการนะดูแลขนาดนี้แล้วคนปกติสิทธิเสรีภาพอะไรจะดูแลขนาดไหน
อืมดูดีนะ อืม ๆๆ ครับ อันนี้ไปทำตามหน่วยทั่วไป หรือว่าจะเป็นหน่วยเฉพาะ
เอ่อของเราประชุมกันเมื่อ สองสาม วันนี้นะครับเราเรากะให้มีทุกหน่วย ก็คือในหน่วยเลือกตั้งนั้นอย่างน้อยที่ที่มีคูหาที่วีลแชร์สามารถที่จะเข้าไป
อืม มีทางลาดขึ้นมี
ทางลาดขึ้นนะฮะ
อา
มีอักษรเบล
ครับ
นะครับส่วนผู้ผู้ที่เอ่อ พิการแบบไม่สามารถที่จะกาเบอร์ได้เลยเนี่ยนะครับกฎหมายเราก็เอื้อให้แล้วว่า
อืมอืม อ่าใช่
ให้สามารถให้ให้คนที่ไว้วางใจเนี่ย
อืม
สามารถกาแทนได้ครับยกเว้น
อืมตั้งแต่ประชามติ
ใช่ครับ
อ่าใช่ไหมฮะ
อันนี้ใช้ตั้งแต่ประชามติ
อืม อืม
นั่นนะครับเป็นเป็นปัจจัยที่เราเรากำลังเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องคูหาเลือกตั้งสำหรับผู้พิการนะฮะอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการนะครับ
ครับ อืม ทีนี้ทีนี้ตอนนี้ในระหว่างที่รอกฎหมายเนี่ยเห็นเมื่อกี้ที่ท่านรองก็บอกว่าเตรียมความพร้อมมาไว้ในหลายๆเรื่องระบงระเบียบก็รอกฎหมายให้มีความชัดเจนเห็นมีแผนงานเป็นตุ๊กตาออกมาเกี่ยวกับกำหนดวันเลือกตั้งออกมาปุ๊บเป็นข่าวคนก็ฮือฮาจริงๆก็ยังไม่ใช่เป็นแค่ตุ๊กตาเอาไว้จะกำหนดยังไงฮะเกี่ยวกับวันเลือกตั้งต้องรอกระบวนการเป็นไงครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับที่ผมกล่าวมาในตอนแรกนะครับก็คือเรื่องระเบียบ
อืม
ข้อสองนวัตกรรมที่เกี่ยวกับเรื่อง อินเทอร์เน็ตนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันมีช่วงเวลาของมันก็คือเรื่องงบประมาณต้องสิ้นปีงบประมาณกันยา
อ่า อ่าอ่า
เสร็จหลังจากปีกันยาคือคือคือตอนเนี้ยกันยาเนี่ยเครื่องพวกเนี้ย
ครับ
เงินเราต้องใครที่เขา ที โอ อาร์ ได้เราก็ต้องจ่ายเงินให้เขา
อืม
ใช่ไหมครับนี่ครับเรื่องงบประมาณ
ครับ
เรื่องการจัดทำ แผนในการที่จะเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
อืม
ในตอนต้นผมพูดแล้วครับกกต.ต้องพร้อมตลอดครับ
อืมอืม
ใช่ไหมครับอันนี้ไอ้วันเวลาที่กำหนดไว้ก็คือว่าโอเคนะครับ
อืม
ไทม์ไลน์ที่มันเห็นไว้ในในรัฐธรรมนูญพออ่านออกเนี่ยก็คือ
อืม อืม
น่าน่าจะไม่เกินอันเนี้ย
ครับ
แสดงว่าระเบียบ
ต้องพร้อมเมื่อไหร่
นวัตกรรมทุกอย่างต้องพร้อมพร้อมไว้เสมอครับ
อ่า ฮะ
ส่วนจะมีอะไรปัจจัยต่างๆเนี่ยใจอื่นในรัฐธรรมนูญที่
อืม ค่อยว่ากันอันนั้น
ที่ที่ที่มันขยายออกไป
อืม
ยิ่งดีครับที่ที่มันมันก็โอเคครับขยายเราก็จะได้เตรียมตัวได้มากขึ้นนะฮะ
อืม อืม มีเวลามากขึ้นอืม
ลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยต้อง ต้องมี deadline
เหมือนกับมี deadline
deadline ของการบริหาร
ของการบริหารเนี่ยเป็นช่วงถ้าเกิดว่าเลือกตั้งเท่านี้
ครับ
กำหนดต่างๆก็ต้องมาเป็นล็อกๆเลยสมัครเท่านี้อืม
ใช่ครับ จะรอให้กฎหมายเสร็จแล้วมาเริ่มทำ
โอ้ไม่ทัน
ร้อยห้าสิบวันไม่มีทางทันเลยครับ
อื ม ครับ
ลักษณะนี้ครับ
ครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับกกต
ถูกต้องครับ ครับเรื่องการบริหารการบริหารเกี่ยวกับเรื่องคน
ครับ ฮะ
งาน
อืมอืม
เครื่องมือ
ครับ
แล้วก็เงินต่างๆที่เงินงบงบรัฐที่เราให้มาเนี่ยครับ
อืม
เราต้องทำเดือนกันยาในงานเราต้องออกมาเห็น
ครับ
เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ที่เกี่ยวกับการบริหารทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ ครับนี่เป็น โครงงานนะฮะโดยภาพรวมที่นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับว่าถึงแม้ในช่วงที่รอความชัดเจนทั้งหมดเนี่ยงานเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งก็เดินหน้าต่อไปเราคงได้เห็นอะไรใหม่ๆจากทางสำนักงานกกต.นะครับหลังจากที่มีความชัดเจนเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะฮะแล้วจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ขอบคุณท่านรองครับ
ขอบคุณมากครับคุณธีระ
หมดเวลากับรายการเดินหน้าเลือกตั้งกับกกต.นะฮะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันนะครับวันนี้ท่านรองจรุงวิทย์ผมธีระลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ